เป็นยังไงบ้างครับ อย่างหลังจากที่ผมให้พวกเราไปช่วยกันอ่านกฎหมาย ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญสำคัญกันมา 3 สัปดาห์ติดๆกัน พวกเราติดขัดอะไรบ้างครับ ไม่ติดขัดอะไรเลย สบายมาก งั้นก็ดีแล้วนะครับ 4 สัปดาห์จากนี้ไปจริงๆมันยาวกว่า 4 สัปดาห์แล้ว เพราะมันมีหยุดสงกรานต์ด้วย ผมจะให้นักศึกษายิ่งโดดเดี่ยวกว่าเดิมอีกนะครับ ในการศึกษากฎหมายสิ่งแวดล้อมที่สำคัญสำคัญนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยจะเริ่มด้วยกฎหมายว่าด้วยนโยบายและแผนทั้งสิ่งแวดล้อมและพลังงาน โดยผมได้ให้เว็บไซต์ของเอกสารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการให้นักศึกษาเนี่ยตามลิงก์พวกนั้นไปแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะผมก็จะไม่ได้บรรยายอะไรมาก ทีนี้นับแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ย ผมจะเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย นั่นก็คือวันนี้นักศึกษาก็ลุยของนักศึกษาไปนะครับ เหมือนที่เคยทำมา แต่ในครั้งต่อๆไปเนี่ย ผมจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาถามคำถามหรือว่าคอมเมนต์เรื่องในสัปดาห์ก่อนนั้นนะ อย่างเช่นในวันที่ 4 เมษายนเนี่ย ก่อนที่ผมจะให้เรื่องใหม่นักศึกษาในวันนั้น ผมจะให้โอกาสนักศึกษาได้อภิปรายได้ถามได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่นักศึกษาไปศึกษามาในวันนี้นะครับ เพื่อผมจะได้ดูได้ว่านักศึกษาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เนื่องจากนักศึกษาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักกฎหมาย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่นักศึกษาจะต้องเจอในชีวิต ยิ่งนักศึกษาเติบโตขึ้นในหน้าที่การงานเนี่ย นักศึกษาจะยิ่งใช้ความรู้วิทยาศาสตร์น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ความรับผิดชอบจะทำให้นักศึกษาเนี่ยต้องไปทำงานกฎหมายงานการเมืองงานบริหารมากขึ้น เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกๆคนนะครับ ก็จะไม่พ้นทำงานบริหารทำงานกฎหมายในขณะที่งานวิชาการงานเทคนิคเนี่ยจะน้อยลงน้อยลง เพราะว่าจะมีเด็กรุ่นใหม่ๆ หรือถ้าเป็นหัวหน้าก็จะมีลูกน้องเนี่ยมาทำแทน แล้วโดยปกติคนรุ่นหลังๆ ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีองค์ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาช่วยนะครับ ในขณะที่รุ่นพี่ซึ่งเติบโตขึ้นเนี่ยจะยิ่งทิ้งงานเทคนิคไปมากขึ้นมากขึ้นต่อให้ไปเรียนสูงแค่ไหนก็เถอะ ต่อให้ไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกก็จะเหมือนกันนะครับ เมื่อเติบโตขึ้นในองค์กร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ คงปฏิบัติเหมือนเดิมแต่ เตรียมไว้ถามคำถามผมหรือทำคอมเมนต์ในคราวหน้าด้วยนะครับ ในวันนี้สไลด์ของผมก็จะสั้นมากนะเพียงแต่ให้ รายละเอียด น้อยมากนะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ย ไปทำกิจกรรมร่วมกันด้วยการไปค้นคว้าแล้วก็อ่านเอกสารนะซึ่งมีค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ โดยมี2เรื่องใหญ่ๆนะก็คือกฎหมายว่าด้วยนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมกับ กฎหมายว่าด้วยนโยบายและแผนพลังงาน ในเรื่อง นโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเนี่ยแน่นอนครับว่า กฎหมายฉบับหลักก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับ ซึ่งออกมา ฉบับล่าสุดเนี่ยออกมาปี 2535 แต่ก็มีแก้ไขเพิ่มเติม ตามมานะ จริงๆกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายใหญ่เป็นกฎหมายกลางด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศนะครับ แต่เนื้อหาที่นักศึกษาจะใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็น เนื้อหาใน ส่วนแรกๆ ของกฎหมายฉบับนี้นะครับ นั่นก็คือ ในหมวดว่าด้วยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินักศึกษาไปทำความเข้าใจนะครับว่ามันเป็นใคร มาจากไหนแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ทำอะไรยังไงได้บ้าง นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกองทุนสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ประเด็นก็คือกองทุนสิ่งแวดล้อมคืออะไรแล้วก็พอเป็นกองทุนก็แสดงว่าต้องมีเงิน ไปดูว่าเงินเอามาจากไหนนะครับ แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับหมวดนี้เขาก็จะอธิบายไว้ อันนั้นก็เป็น ในส่วน สำคัญสำคัญนะครับ เสร็จแล้วถัดมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยใช้วิธีการกำหนดค่า ambient ซึ่งนักศึกษาคงทราบดีแล้ว ที่มาของค่า ambient มาจากไหนก็จะอยู่ในเนี่ยหมวด ตรงนี้นะครับ การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมซึ่งก็แบ่งเป็นหลายส่วนดูซิว่าการวางแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมเขาทำยังไงนะครับ เขตอนุรักษ์พื้นที่คุ้มครอง เป็นยังไงทำมายังไงนะครับ ส่วนในเรื่อง EIA นี่ข้ามไปก่อน มาดูในหมวด4เอ้ยหมวด4ใช่ไหมตาผมก็ไม่ การควบคุมมลพิษ ก็จะมีคณะกรรมการควบคุมมลพิษอันนี้ก็ทำนองเดียวกับ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินักศึกษาไปดูว่า มันเป็นใครนะครับ มาจากไหนแล้วทำอะไรได้บ้าง ซึ่งแน่นอนก็มีการกำหนด มลพิษมาตรฐานมลพิษ เขตควบคุมมลพิษนะครับ อันนี้ ดูคร่าวๆจนถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น กฎหมายฉบับแรกที่นักศึกษาจะต้องดู นอกถ้าเป็นไปได้นักศึกษาไปที่เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษ กับ สำนักงานนโยบายและแผน นะครับ หรือสผ.นั่นเองนะตรงนั้นก็น่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ไม่ทราบมีคำถาม เกี่ยวกับ กฎหมาย นโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมไหมครับ ถ้ายังไม่มี ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ กฎหมายว่าด้วยนโยบายและแผนพลังงานนะครับ อันนี้ก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง2ฉบับ คือพระบัญญัติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ แล้วก็พระบัญญัติการประกอบกิจการพลังงาน สองฉบับนี้ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ ของการบริหารพลังงานของประเทศไทยนะครับ โดยฉบับแรกเนี่ยก็จะว่าไปก็คล้ายๆกับ พระบัญญัติเมื่อสักครู่แต่เป็นในด้านพลังงานนะก็จะมีคณะกรรมการนโยบาย พลังงานเนี่ยดูแลอยู่นะส่วนพระบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานนี่จะไปควบคุม การประกอบกิจการที่เกี่ยวกับพลังงานซึ่งก็มี ความเป็นกฎหมายที่ยาวนะครับ แต่ก็ให้เน้นเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับนโยบายและแผน ซึ่งจะไปเกี่ยวโยงกับคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับ อย่างพระบัญญัติ คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยเป็นกฎหมายเล็กๆสั้นๆ เพราะว่า พูดถึงคณะกรรมการที่มาบริหารพลังงานของประเทศเท่านั้นนะครับ ที่มันจะมีรายละเอียด ก็คือพระบัญญัติฉบับ นี้นะครับ การประกอบกิจการพลังงานแห่งชาติ ซึ่งอันนี้ จะมีความสำคัญลงไปถึงระดับผู้ประกอบการนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะหมวด2นะครับ องค์กรกำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงานเนี่ยนักศึกษาไป ทำความเข้าใจนะครับ แล้วโยงกลับไปซิว่า ความรู้ที่เคยมีจากการเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันยังไงนะครับ ก็จะมีส่วนของสำนักงานการกำกับกิจการพลังงานด้วย แล้วก็ในหมวดถัดไป การกำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงานนะครับ อันนี้ก็ดู การอนุญาตนะครับ แล้วก็การเรื่องค่าบริการเนี่ยนักศึกษาลงไปทำความเข้าใจว่าเขาบริหารกันยังไงนะครับ การที่พลังงานราคาพลังงานในประเทศเนี่ยมันขึ้นมันลง มันเกี่ยวกับกฎหมายนี้ยังไงหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นยังมีการกำหนดมาตรฐานและความปลอดภัย ในการประกอบกิจการด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องระบบโครงข่าย พลังงาน แล้วก็มีการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานซึ่งเป็นผู้บริโภคนะซึ่งลงไปถึงประชาชน ทุกๆคนดูซิว่าเขาจัดการกันยังไงนะครับ แล้วก็มีเรื่องเงินนะกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร แล้วก็คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตเนี่ย เขาทำอะไรกันนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกฎหมายฉบับนี้ ในส่วนอื่นๆยังไม่ต้อง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานก็มีสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานแล้วก็คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนักศึกษาตามลิงก์ไปได้นะครับผมคงไม่พาไปเพราะว่าในนั้นมีอะไรที่จะต้องดูเยอะนะครับ ผมก็หมดที่เรื่องที่จะพูดแล้วถ้านักศึกษามีคำถามมีข้อสงสัยเชิญได้นะครับ ก่อนนักศึกษาจะไปทำงานเพราะวันนี้งานค่อนข้างเยอะทีเดียว
ขอโทษนะคะ อืม เอกสารที่อาจารย์ให้มามันค่อนข้างตรงตัวค่ะ สิ่งที่อาจารย์ expect คืออะไรอะคะ
ที่ expect ก็คือนักศึกษา
จากนักศึกษาปโทอะค่ะ
เพราะเหมือนกันครับปริญญาตรีปริญญาโทเหมือนกัน
หมายถึงเนื้องานที่เขียนลงไปเหรอคะหรือว่าการสังเคราะห์
ใช่ครับ ก็ใช่ครับนี่หมายถึงในชั้นเรียนนี้นะไม่ใช่การสอบนะ
อ่ะใช่ค่ะใช่
เหมือนกันถ้าเรียนเหมือนกันปริญญาโทปริญญาเอกเรียนเหมือนกันแต่
เข้าใจ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเนื่องจากเราเรียนสูงกว่าคนอื่นเขาเนี่ยก็อาจจะมีมุมมองที่ ลึกซึ้งกว่าก็ช่วยน้องๆก็จะเป็นผลดีนะก็เหมือนกับช่วย ให้น้องๆ advance ขึ้นนั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่า <coughs> ถึงแม้จะเรียนปริญญาโทแต่ก็ใหม่สำหรับเรื่องกฎหมายนะครับ แล้วนี่คือเหตุผลที่ทำไม ภาควิชาถึงให้มาเรียนร่วมกันแล้วผมก็สอน ที่เดียวกันนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านะครับเพียงแต่ถ้าเป็นไปได้เรามีมุมมองอะไรที่ดีกว่าน้องๆเนี่ย ช่วยน้องๆก็น่าจะดีครับ น้องๆเองก็เถอะอย่าได้ดูถูกตัวเองนะครับ ถ้ามีมุมมองอะไรดีๆก็ ทุ่มออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะครับ ไม่ทราบใครมีประเด็นอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีผมก็จะไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ง่าย แต่ถ้าทุกคนตั้งใจช่วยๆกัน งานก็น่าจะออกมา ไม่เร็วนะครับ โอเค ถ้าไม่มี ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์หน้า วันจันทร์หน้าเนี่ยผมคาดหวัง หลายๆคนจะมีคำถามเกี่ยวกับ การเรียนวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องใหม่ในครั้งหน้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ